สวัสดีครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทองพาท่านผู้ชมมาชมการเลี้ยงปลาของสหกรณ์ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอ่างทองจำกัดนะครับพี่วสันต์ทองคุณครับ อันนี้ก็เป็นกรรมการของสหกรณ์นะครับ วันนี้อยากให้พี่วสันต์ช่วยพาอ่าชมนะครับ ในเรื่องของตอนนี้อ่ามีการจับปลานะครับ ก็อยากให้พาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ไปดูการเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ผลผลิตของปลารายได้ทั้งหมดนะครับนะเชิญพี่วสันต์เชิญไปดูครับ
ครับครับครับ
อ่าอยากทราบว่าในส่วนของการเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับ ในส่วนตรงเนี้ยมีเลี้ยงปลาอะไรบ้างครับที่ที่
ก็มีปลานิลปลาตะเพียนปลาสวายปลาจีนปลายี่สก
พันธุ์ปลาเนี่ยได้ซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อมาจากประสิทธิ์ฟาร์มประสิทธิ์พันธุ์ปลาสุพรรณบุรี
อ่า รวมรวมเวลาเราเลี้ยงเนี่ยประมาณกี่กี่หมื่นตัว
ประมาณเจ็ดหมื่น
ทีนี้วิธีการเลี้ยงขั้นตอนการเลี้ยงทางไหนบ้างครับ
ก็ต้องเตรียมบ่อที่เราจะทำก่อน มีตาข่ายคลุมกันนกกันแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็เตรียมน้ำ
อืม
แล้วก็ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อย
คือคือหมายว่าเอาเอาพันธุ์ปลามาปล่อยที่บ่อทำไว้
ครับ
กี่เดือนครับ
ประมาณสามเดือน
เอามาสามเดือน จากนั้นสามเดือนเสร็จปั๊บก็เอามา
ย้ายมาลงบ่อที่เราจะต้องเลี้ยงใหญ่
เอ่อบ่อใหญ่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือประมาณกี่เดือนครับ
อีก ประมาณห้าเดือนครับ
โอ้ประมาณห้าเดือน รวมแล้วล็อตหนึ่งก็จะประมาณแปดเดือน
ประ ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนแปดเดือน
แล้วปีหนึ่งปีเออแล้วเออปีหนึ่งอะเลี้ยงกี่กี่กี่รอบครับ
สอง
อ๋อแสดงว่าหลังจากแสดงว่าหลังจากที่เอาปลาอ่าสามเดือนแล้วเนี่ย เอาปลาเนี่ยมาลงอ่าบ่อใหญ่แล้ว
ครับ
ก็จะต้องมีการมีการตากตาก
ก็ทำบ่อชำมีบ่อชำสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำน้ำก็ลงซื้อพันธุ์ปลามาลงใหม่
บ่อไหม อ่า
มาชำไว้ใหม่ต่อไป
อืม อ๋อ คือสรุปสรุปง่ายๆสรุปฟังง่ายๆคือว่า อ่า หลังจากที่เอาเอาย้ายจากบ่อชำลงมาแล้วก็แล้วมีการตากบ่อ
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็เราก็ซื้อพันธุ์ปลาเหมือนเดิมมาไป
ใช่
อ่าไปเลี้ยงไว้
ก็ทำแบบรอบเดิมอ่ะ
อ่าพอทีนี้พอเสร็จแล้วก็เอาถึงเวลาปั๊บก็เอามาลงทีนี้ก็พอดีอันนี้ก็ขายพอดี
ครับ
นะครับทำนู้นก็เอามาลงพอดีนะครับ
ได้ได้ได้
หากอยากค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายต่อรอบนะครับ ว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง อ่า เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ก็มีค่าอาหาร แล้วก็ค่าปูนค่าเกลือวิทน้ำก็อยู่ประมาณห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท พอหลังจากค่าเออค่าใช้จ่ายห้าหมื่นบาทเนี่ย ขายเนี่ย ราคาราคาผันผวนตามตลาดหรือว่า
ราคาก็ตามตลาด
อ่าราคาไม่ละเอ่อความผันผวนของราคาว่า อ่า เหมือนกับทางพ่อค้ามาซื้อเราเนี่ยเขามาจองไว้ก่อนหรือว่า แล้วแต่ราคาขึ้นลงตามตามตามท้องตลาด
ก็ราคาเราเราก็ตกลงกับเขาก็ขึ้นลงตามท้องตลาด
อ่าท้องตลาดเนาะ
ครับ
เท่าไหร่อ่ะเอ่อต้นทุนต้นทุนเท่าไหร่ต้นทุนเมื่อกี้บอกอ่ะ
ห้าประมาณประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่น แล้วส่วนหักหลังจากที่เราขายเสร็จปั๊บหักค่าใช้จ่ายเนี่ย เราจะได้มีเราจะมีกำไรอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณเจ็ดหมื่น
โอ้เจ็ดหมื่นแสดงว่าทำปีหนึ่งทำอยู่สองรอบทำสองรอบเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณสักแสนกว่าบาทนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเอ่อเอ่อทางทางที่มีอะไรทำอีกมีทำ
ก็มีมะพร้าวมีทำผักอะไรนิดหน่อยอะ
ทำสวนมะพร้าว อ๋อนะครับผมแสดงว่าอย่างนี้ก็อ่าทำอาชีพหลากหลายเนาะเพราะว่าถ้าก็มีเกิดปัญหาอาชีพหนึ่งก็เราจะได้อีกอาชีพหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทองโดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์นะครับ ได้ติดต่ออาหาช่องทางการตลาดให้กับสมาชิกนะครับ ของสหกรณ์ที่เลี้ยงปลานะครับ ก็มีตลาดของซีนะครับตลาดทับทวีของจังหวัดอ่างทอง และก็ตลาดของอาจังหวัดสิงห์บุรีครับโดยเฉพาะแห่งเนี้ยวันเนี้ยนะครับที่เนี้ยเราจับเนี่ยก็คือมีพ่อค้าจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเข้ามาซื้อถึงที่นะครับ เพื่อเป็นการอ่าลดปัญหาการเสี่ยงเรื่องการตลาดให้กับสมาชิกสหกรณ์ นะครับเราก็คือส่งเสริมนะครับนำนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ มาใช้ก็คือตลาดนำการผลิตนะครับ เพื่อให้สมาชิกเนี่ยนะครับมีความมั่นใจว่าเมื่อเลี้ยงแล้วเนี่ยมีตลาดที่ถาวรนะแล้วแล้วมีตลาดที่อ่ารับซื้อปลาจากสมาชิกที่เลี้ยงปลาเนี่ยแน่นอนครับผม
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการดำเนินการการเลี้ยงพอเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ของสหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์น้ำอ่างทองนะครับผม.